เชื่อนะคะว่าในปัจจุบันคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยมีมากขึ้น เพราะว่าทุกคนนะคะเบื่อหน่ายกับการที่เป็นลูกจ้างประจำค่ะ จึงออกมาทำธุรกิจส่วนตัวกันมากขึ้น แต่ปัญหาที่จะพบในคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ มักจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้แยกค่าใช้จ่ายส่วนตัวออกจากค่าใช้จ่ายธุรกิจแบบชัดเจนค่ะ วันนี้นะคะแหวนมีข้อเสนอแนะค่ะในการที่เราจะวางแผนเรื่องของธุรกิจและวางแผนส่วนตัว ให้มีความมั่นคงและมั่งคั่งไปพร้อมๆกัน รับรองเลยค่ะว่าถ้าทุกคนได้ปฏิบัตินะคะ จะทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยมีกำไรขาดทุนที่เห็นผลชัดเจนแน่นอนค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะต้องแยกค่าใช้จ่ายส่วนตัวกับค่าใช้จ่ายธุรกิจออกจากกันให้ชัดเจนค่ะ บางคนนะคะมักจะเอาเงินที่เราทำงานในธุรกิจส่วนตัวอย่างเช่นการค้าขายเนี่ยค่ะมาใช้ในเรื่องของส่วนตัว แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แยกนะคะ เราจะทำให้ไม่รู้ค่ะว่ากำไรขาดทุนเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนจะต้องทำรายรับรายจ่ายในเรื่องของการค้าขายหรือว่าธุรกิจของเราค่ะ และการที่เราใช้จ่ายส่วนตัวก็ต้องแยกเงินออกไปเป็นคนละกระเป๋ากันนะคะ ข้อ2นะคะก็คือการตั้งรายได้ให้เราเองค่ะ หรือนั่นก็คือการตั้งเงินเดือนให้ตัวเองนั่นเองค่ะ สำหรับแหวนนะคะที่ลาออกมาทำ Money Series แหวนก็ทำแบบนี้มาตลอดนะคะ คือตั้งเงินเดือนให้ตัวเองเหมือนกัน การตั้งเงินเดือนให้ตัวเองเนี่ยพบว่ามันจะมีข้อดีตรงที่ว่าเราจะทราบค่ะว่าเราควรจะใช้จ่ายเงินของส่วนตัวเนี่ยเท่าไหร่ และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้จ่ายเงินก้อนนี้เป็นเงินส่วนตัวของเราค่ะ ส่วนเงินที่เราดำเนินการธุรกิจก็จะมีการทำรายรับรายจ่ายไว้ ซึ่งพอมันแยกออกเป็นชัดเจนแบบนี้นะคะ เราจะเห็นชัดเจนค่ะว่ากำไรและขาดทุนของธุรกิจของเราเนี่ยมีเท่าไหร่ เพื่อที่เราจะได้ปรับแผนเพื่อพัฒนาธุรกิจของเราให้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อ3นะคะก็คือเราจะต้องวางแผนการออมและการลงทุนให้ตัวเราเองด้วยค่ะ การวางแผนการออมและการลงทุนให้ตัวเอง จากการที่มีการตั้งเงินเดือนมาแล้ว จะทำให้เราเนี่ยมีเงินสำรองฉุกเฉินค่ะ เงินสำรองฉุกเฉินนี้จำเป็นสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ถ้าเป็นสมัยก่อนเราทำงานเงินเดือน อาจจะมีเงินสำรองฉุกเฉินสักประมาณ 3-6 เดือนถูกต้องไหมคะ แต่คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ ควรจะมีเงินสำรองฉุกเฉินอย่างน้อยนะคะ 1 ปีค่ะ เนื่องจากว่าการทำธุรกิจเนี่ยมันไม่แน่ไม่นอน มันอาจจะมีผลกระทบในเรื่องของเศรษฐกิจ และก็เรื่องของวิกฤตการณ์ต่างๆ อย่างเช่นโควิด-19 ที่ผ่านมาก็ทำให้ทุกคนเห็นชัดเจนขึ้นแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อเราวางแผนการออมและวางแผนการเงินสำรองฉุกเฉินไว้ ก็จะทำให้ธุรกิจของเราไม่มีปัญหา และนอกจากนี้นะคะ การออมก็ควรจะต้องเพิ่มเติมในส่วนของนำเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ถูกต้องด้วยค่ะ เพื่อทำให้เราเนี่ยไม่ขาดทุนเงินเฟ้อจนมากเกินไปนะคะ ข้อ 4 นะคะก็คือเรื่องของการวางแผนประกันค่ะ ทั้งวางแผนประกันส่วนตัว และวางแผนประกันภัยธุรกิจนะคะสำหรับประกันส่วนตัวนะคะก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพโรคร้ายแรงหรือว่าทุนชีวิตให้กับเราเองนะคะ เนื่องจากว่าถ้าเกิดเราออกมาทำธุรกิจส่วนตัวแล้วเนี่ยสวัสดิการที่เราเคยมีจากการที่เราทำงานประจำก็จะต้องถูกหายไปถูกไหมคะหรือว่าบางคนอาจจะมีติดตัวมาด้วยอย่างเช่นพวกประกันสังคมนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือค่ารักษาพยาบาลต่างๆอาจจะไม่ครอบคลุมหมดถ้าเกิดว่าเราเป็นโรคร้ายแรงค่ะ เพราะฉะนั้นการวางแผนประกันให้ตัวเองเป็นการป้องกันความเสี่ยงทั้งตัวเราเองและธุรกิจของเราด้วยค่ะสำหรับในเรื่องของธุรกิจนะคะประกันที่มาเกี่ยวข้องเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับประกันภัยค่ะทั้งประกันภัยในเรื่องของทรัพย์สินที่ตั้งหรือว่าสินค้าต่างๆที่เราสต็อกประมาณนี้นะคะถ้าเกิดว่าเรามีการวางแผนประกันภัยให้กับธุรกิจไว้อย่างดีค่ะรับรองเลยค่ะถ้าเกิดวิกฤตเราจะไม่มีปัญหาค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะจะเป็นเรื่องของการวางแผนภาษีค่ะทั้งในส่วนตัวและภาษีธุรกิจค่ะสำหรับในส่วนตัวทุกๆคนอาจจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะอาจจะเป็นเรื่องของการซื้อ SSF IMF หรือว่าการซื้อประกันต่างๆหรือจะมีการบริจาคอะไรก็ตามแต่ที่ใช้ในเรื่องของภาษีส่วนตัวค่ะสำหรับภาษีธุรกิจนะคะสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของการทำธุรกิจสามารถนำมาลดหย่อนเป็นค่าภาษีธุรกิจของเราได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อแนะนำที่แหวนเสนอไปกับทุกคนนะคะ รับรองเลยค่ะว่าถ้าเกิดว่าเราได้ลองปฏิบัติแล้ว จะพบว่าไม่ว่าจะเกิดวิกฤตในช่วงไหนของชีวิต ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจที่ทำให้มีการเกิดผลกระทบกับธุรกิจของเรา รับรองเลยว่าคุณจะไม่มีปัญหาในเรื่องของการเงินค่ะ และจะทำให้ธุรกิจของเรานะคะ มีโอกาสที่จะเติบโตมากขึ้นด้วยค่ะ เนื่องจากว่าการวางแผนที่ดีก็เป็นสิ่งที่จะมุ่งไปสู่การที่ธุรกิจมีกำไรมากขึ้นนะคะ และนอกจากนั้นค่ะ การวางแผนการเงินส่วนตัวก็ยังเป็นเรื่องที่สำคัญเช่นกันนะคะ วันนี้เริ่มวางแผนกันเลยนะคะ